ดนตรีไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พุทธศักราช 2394 ถึง 2411 สมัยรัชกาลที่ 4 ได้ทรงสร้างระนาดทุ้มเหล็กและระนาดเอกเหล็ก เพิ่มเข้าไปในวงปี่พาทย์เครื่องคู่ จึงทำให้วงปี่พาทย์เครื่องคู่มีวิวัฒนาการไปเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ดังต่อไปนี้คือ ปี่นอก ปี่ใน ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง ฉาบเล็ก ฉาบใหญ่ โหม่ง ดนตรีไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ได้ทรงคิดประดิษฐ์วงปี่พาทย์ขึ้นในอีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อใช้บรรเลงประกอบการเล่นละคร เรียกว่า วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ พระองค์ทรงนำเอาฆ้องชัยหรือเรียกว่าฆ้องหุ่ย จำนวน 7 ลูก เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้พระองค์ยังทรงตัดเครื่องดนตรีที่มีเสียงแหลม เสียงสูง และเสียงที่ดังมากๆออกไป ส่วนระนาดก็ให้ตีด้วยไม้นวม ดังนั้น วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์จึงมีเฉพาะเครื่องดนตรีที่บรรเลงแล้วมีเสียงเบา และไพเราะนุ่มนวล แตกต่างไปจากวงปี่พาทย์อื่นๆ โดยเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ประกอบไปด้วย ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ซออู้ ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงออ ฉิ่ง ฆ้องหุ่ย ตะโพน กลองตะโพน สมัยรัชกาลที่ 6 ดนตรีไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2453 ถึง 2468 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยในด้านดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งยังทรงทำนุบำรุงและรักษาการดนตรีไทยอย่างมุ่งมั่นและจริงจัง โดยพระองค์ทรงให้ตั้งกรมมหรสพขึ้นมา ซึ่งประกอบไปด้วยกรมบัญชาการ กรมโขนหลวง กรมพิณพาทย์หลวง กองเครื่องสายฝรั่งหลวง และกรมช่างมหาดเล็ก เพื่อสร้าง ซ่อม และรักษาสิ่งที่เป็นศิลปะทั้งหมด นับว่ายุคสมัยนี้ดนตรีไทยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และถือได้ว่าเป็นยุคทองของดนตรีไทยอีกยุคหนึ่งเช่นกัน สมัยรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2468 ถึง 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยดนตรีไทยเป็นอันมาก พระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยที่ไพเราะไว้ถึงสามเพลงคือ เพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งสามชั้น เพลงเขมรละออองค์ เพลงราตรีประดับดาว และพระองค์ทรงตั้งวงเครื่องสายส่วนพระองค์ที่สมบูรณ์ที่สุดวงหนึ่งขึ้นมา โดยพระองค์ทรงสีซอด้วง ส่วนสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีทรงสีซออู้ นอกจากนี้ยังมีเจ้านายอีกหลายพระองค์ที่เป็นสมาชิกในวงเครื่องสายนี้อีกด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2475 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ไปเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ดนตรีไทยได้รับผลกระทบกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ดนตรีไทยค่อยๆเสื่อมถอยลงเป็นลำดับ จนแทบสูญสิ้นไป แต่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง การฟื้นฟูการดนตรีไทยจึงได้เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้ง และมีการพัฒนาดนตรีไทยให้เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องจนถึงยุคสมัยปัจจุบัน
สมัยรัชกาลที่ 8 พุทธศักราช 2477 ถึง 2489 การดนตรีไทยในสมัยนี้เป็นสมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สมัยนี้เป็นระยะที่ดนตรีไทยเข้าสู่ภาวะมืดมน เพราะรัฐบาลไม่ส่งเสริมดนตรีไทย และยังพยายามให้คนไทยหันไปเล่นดนตรีสากลแบบตะวันตก ต่อมาได้เกิดรัฐนิยมขึ้น การที่มีรัฐนิยมเกิดขึ้นกล่าวคือ ห้ามการบรรเลงดนตรีไทย ซึ่งเห็นด้วยว่าการดนตรีไทยไม่เหมาะสมกับชาติที่กำลังพัฒนาให้ทัดเทียมกับอารยประเทศ จึงมีการห้ามโดยเคร่งครัด แต่ยังอนุญาตให้บรรเลงในงานพิธีหรือในบางประเพณี แต่จะต้องไปขออนุญาตที่กรมศิลปากรหรืออำเภอก่อน และต้องมีบัตรนักดนตรีที่ทางราชการออกให้ แต่ก็ยังมีนักดนตรีอีกไม่น้อยที่ไม่ยอมทิ้งดนตรีไทย เช่น หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ยังคงแต่งเพลงต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เพลงเอกของท่านที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 8 เช่น แสงคำหนึ่งเถา ลาวรำเถา แขกเงาะ และแขกชุมชน เป็นต้น และอาจารย์มนตรี ตราโมท ได้หันมาประดิษฐ์เพลงระบำมากขึ้น ซึ่งเพลงไทยในระยะนี้มีผู้นำทำนองไทยมาใส่เนื้อร้อง ตามทำนองบ้าง แต่งขึ้นเองบ้าง เพื่อประกอบละครพูด ประวัติศาสตร์ และภาพยนตร์
สมัยรัชกาลที่ 9 ดนตรีไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พุทธศักราช 2498 ถึงปัจจุบัน แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ที่ทรงพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีสากล ถึงแก่พระราชนิพนธ์เพลงขึ้นไว้หลายเพลง แต่พระองค์ก็ทรงสนพระทัยในดนตรีไทยเป็นอย่างมาก พระองค์ได้พระราชทานทุนให้พิมพ์เพลงไทยเดิมเป็นโน้ตดนตรีสากล ออกจำหน่าย เป็นที่นิยมของวงการดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง เวลาทรงรับแขกบ้านแขกเมือง มีงานบันเทิงส่วนพระองค์ก็มักจะโปรดเกล้าให้บรรเลงดนตรีไทยเสมอ บทเพลงในสมัยรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชนิพนธ์บทร้อง เพลง ไทยดำเนินดอย หรือเรียกอีกอย่างว่า ลาวดำเนินทราย อันแสดงให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครูมนตรี ตราโมท ได้ประพันธ์เพลงไว้มากมายได้แก่ เพลงสามชั้น เพลงเถา เพลงสองชั้น เพลงชั้นเดียว